ก็กำลังลังเลอยู่หรือเปล่าคะว่าจะสมัครสมาชิกดีหรือเปล่า แต่ไม่ต้องกังวลใจไป วันนี้แอนเนียจะมาบอกข้อดีในการสมัครสมาชิกเผื่อจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของทุกคนค่ะ แต่บอกก่อนว่าการสมัครสมาชิกเป็นเพียงการโดเนทของหวานนะคะ แต่เพียงว่าหวานอยากจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาค่ะ ส่วนวิดีโอที่จะลงนะคะ ก็จะเป็นแนว Vlog Behind Scene นะคะ เป็นเบื้องหลังการถ่ายทำคลิปของหวานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเกี่ยวกับการทำ ASMR หรือช่องอื่นๆ หรือชีวิตประจำวันของหวานอื่นๆนะคะ และก็อาจจะมีคลิป ASMR ที่หวานไม่ค่อยได้ทำลงในคลิปปกตินะคะ เพราะคลิปปกติหวานจะทำเกี่ยวกับการแคะหู แล้วก็เกาต่างๆ ใช่ไหมคะ ในนี้อาจจะมีการทำ roleplay หรือเสียงอื่นที่นอกเหนือจากนั้นค่ะ ตาก็อยากให้หลานๆมาสมัครกันเยอะๆนะ จะได้รู้จักหวานมันเยอะๆ ว่าแต่ละคลิปมันทำอะไร ยังไงเตรียมตัวยังไง หรือบางคลิปเนี่ยหวานมันก็คงจะพาไปเที่ยวแหละถ้ามันได้ไป นะ กดสมัครกันเลย ข้างล่างเนี่ย